สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Camelot Prime นะครับผม อยู่กับผมไอริณและนี่ก็อยู่กับรายการ Unboxing J3K โอเค อันเนี้ยจะเป็นสินค้าที่จำได้เท่าที่สั่งมา เรามาอยู่กับนี่ ของเกาะกระแสกันมาดีกว่า ไซส์ S บวก อันนี้เป็น HG Police Zaku ที่ไอริณฝากน้องสั่ง เนื่องจากว่าไม่ว่างสั่งนั่นเอง ก็จะมาแกะกันเลย รีบ speedrun เพราะว่าฤดูฝนฝนตก เดี๋ยวเสียงดัง อุ้ย งอกแงกมากเลย ข้างในก็จะ โอเคไม่แย่ มีกันกระแทก มีนู่นนี่นั่น ในขณะที่ช่องอื่นๆเขาเล่นกันไปแล้วนะ ช่องผมก็เพิ่งได้สินค้ามา แล้วก็ราคาค่อนข้างชี้ไปในทางแพง แพงมากๆ โคตรแพงเลย อันนี้ก็ห่อมาดี กล่องมันเบาบางกว่าที่คิดนะเนี่ย นี่ครับ เนียนกริบ ใหม่กริบ มุมอย่างคม แต่แกะไม่ออก ก็นะ ทำการแล่เลยแล้วกันเป็นบล็อก02ป่ะ ไม่มีเลข run number ว่ะรอบนี้ โอ้ พวก G ควาก็จะแบบเริ่มเล่นไอ้นี่ใหม่ๆแล้วก็คือแบบจะเล่นเป็นกล่องตั้ง ถ้าปกติมันจะเป็น art นอนนะ แต่นี่ art สวยนะ G ควัก นี่มือกันดั้ม G ควัก รายละเอียดข้างกล่อง ก็จะมี Heat Hawk Machine Gun มีมาให้ ของแท้ ของแท้มีหมอกอเนี่ยช่วงเดือนมีนาปี68นะจ๊ะ ซึ่งนี่ก็พฤษภาละของเพิ่งได้มาช่วงนั่นแหละ แต่คลิปนี้ก็ไม่ปล่อยเดือนพฤษภาดี ปล่อยเดือนอะไรดีโอเค เรามาดูข้างในกันดีกว่าฟึบ สิ่งแรกที่ทำ เทสกลิ่นพลาสติก ดี มีเยอะทำไงดี อย่างนี้เนาะ เช็ค runner นะครับ 1 2 3 ไม่มีหลุดจากแผง สมแล้วที่เป็นดีมทอย 4 5 6โอ้7แผงเองเหรอโอ้8แผงอะให้ก็ได้8แผงแถมดีคอซะด้วย Gquuuuuux โพลิซากุ ก็ดูทรงก็น่าจะมีพี Bandai ในอนาคตแน่นอน นี่ครับมี1 2 3 4 5 6 7 8 8แผงโอเค เป็นขั้นตอนการต่อก็แตกต่างจากซากุในภาค Origin ไปมากๆก็เดี๋ยวเรามาดูสภาพหลังต่อเสร็จกันดีกว่าว่ามันจะมาเป็นเช่นไร มันจะดูแบบดีไหม ก็มีเหมือนเดิมนะมีจุดบอกแตะดีคอนู่นนี่นั่น บอกตำแหน่งปกติ ครับก็บอกรายละเอียดปกติ น่าจัดอยู่ในหมวดหมู่ Unboxing เนาะ จะเป็น Unboxing ที่แลดูสั้นมากเลย มาดูส่อง runner กัน ก็เดี๋ยวเราจะไปดู runner กันคร่าวๆในอีกตอนคลิปรีวิวแล้วกัน ถ้าเป็นการส่อง runner แบบเขาเรียกยังไง ดูทุกจุดอะไรอย่างนี้แค่นี้ก็ทุกจุดเลยนะเพราะมันน้อยอ่ะก็ให้ดูอันนี้ไปเลยดีกว่า ก็ยังไงก็ขอบคุณท่านผู้ติดตามที่เข้ามาใหม่ด้วยแล้วกันนะครับก็ไม่คิดว่าไอรินแบบจู่ๆจะมีแบบผู้ติดตามพุ่งพรวดพลาดอะไรขึ้นมาขนาดนี้ ก็ขอบคุณทั้งชาวไทยที่แวะเวียนกันมาดูแล้วก็ชาว outer country I so grand happiness to if you see this video and like and subscribe me, thank you, and for the comment. I have a new video every week for my channel. Thank you. Love you. Subscribe. ก็ไม่รู้นะว่ามันจะแปลภาษาไทยแบบเป็นอังกฤษดีไหมแต่โอ้ฮีทฮอกก็เฟี้ยวอยู่นะ ตัวนี้เป็นตัวแรกของลาย Gquuuuuuux ที่ไอรินได้เลยนะ ที่แบบพีทันนะส่วนตัวอื่นก็ไม่ต้องไปพูดถึง พีไม่ทัน อันนี้แค่โปลิซากุนะไม่รู้ว่าสารวัตรทหารอ่ะมันจะทำมาเป็นพี Bandai หรือเปล่า แต่แปลกแฮะ เหมือนซากุไม่มี PC มาให้หรือไอรินไม่สังเกต ไม่มีจริงเหรอ ถามจริง เพิ่งจะสังเกตนะเนี่ยว่ามันไม่มี PC โอ้แต่ part ใส่ก็โอเคนะ สวยอยู่เนี่ย แล้วอันเล็กด้วยประเด็นโห จิ๋วเดียวเองอะ เนี่ย อุ้ยทุกคนผมเพิ่งสังเกตว่ามันไม่มี part PC มาให้ ว้าว นี่สินะ ยุคใหม่ของกันพลา ยอดไปเลย แล้วเดี๋ยวเรามารอชมกันดีกว่า กับซากุ แบบ รีวิว เอ้ย ไม่ใช่ unboxing แบบ ไม่มีแก๊กอะไรเลย นี่ต้องมาเหนื่อยทำไอเอฟเฟกต์ตรงนี้แกแล้ว เนี่ย เป็นในตัวเนี่ย ต้องไปนั่งผ่าขี้เกียจมากเลย โอเค กับเสียงสายฝนที่น่าจะดังเข้าไมค์ ทางคลิป โอเคครับ เรียบร้อย เป็นกุศโลบาย แกะมายังไง ใส่ไปอย่างนั้น โอเค คลิปวิดีโอนี้ไอรินขออนุญาตจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมก็ ประสบผลสำเร็จที่ถ่ายแบบ กล้องไม่ตัด แล้วก็เป็นคลิปที่ไม่นานมาก แล้วก็ unboxing กันแบบ real ๆ ไม่ใส่ ไม่พูดอะไรทั้งนั้น ไม่ใส่ insert ไม่ทำอะไรเลย ก็เดี๋ยวค่อยไปใส่ insert ใน ตอนรีวิวแล้วกันหลังประกอบเสร็จ ซึ่งตอนไหนก็ไม่รู้ ลิ้นเริ่มเปรี้ยแล้ว โอเค โอเค คลิปนี้ไอรินขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม ทุกคน <laughs> ลิ้นเริ่มเปรี้ยแล้ว พูดได้ไม่เกิน10นาทีด้วยเหมือนอุลตร้าแมนเลย เอาใหม่ โอเค คลิปนี้ไอรินก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดคอมเมนต์ใต้ล่างนะครับ มีความคิดเห็นยังไง พูดคุยกันได้ มีข้อผิดพลาดตรงไหนก็คุยกันได้ แนะนำกันได้นะครับ จะอ่านทุกคอมเมนต์เลย แล้วก็ ตอบกลับ บางคอมเมนต์ ถ้ามันตอบได้ ถ้าแบบอันไหนก็จะไปกดไลค์กดใจทุกอันเลย ครับผม คลิปนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับผม กับฤดูฝนและโพลิสซากุ เจอกันวิดีโอหน้าครับผม บ๊ายบาย